Everyone.
Yeah,
Too hot.
you have to be fun.
Very hot. Very, very hot. Why so hot today? Raining coming soon? <laughs> ฮัลโหลทุกคนว้าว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 ขาตั้งขาอ่อนทำไมอยู่ดีวันนี้ขาตั้งอ่อนฮะ ขาอ่อนขาอ่อน ร้อนวันนี้ได้กำไลอย่างสวยแน่ๆว่าไงจ้าแน่ๆกำไลสวยปะเออ ห้ามทักเธอนะฮะกำไลอย่างสวยเลยนะฮะ สวัสดีพี่ฝ้าย ว่าไงเด็กๆอ๋อสกอตแมนฮัลสวัสดีสกอตฮัลโหลฮัลโหล สวัสดี สวัสดีพี่ฝ้ายวันนี้ดีเค้กคัสตาร์ด25 บาท20 บาท yes ง่วงทำไมเน่เน่ง่วงล่ะจ๊ะวันนี้ โห10 คนดู มีใครคิดถึงพี่มั่ง เค้กคัสตาร์ดนะเธอ เค้กเค้กเค้ก อ่านไง คาสตาร์บัคอ่านไงสตาร์บัคใครอ่านสตาร์บัค อ้วนเหรออ่านว่าสตาร์เป็นไงคิดถึงไหมคิดถึงบ้านไหมกิตติยาพรกิตติยาพรพยายามจะพูดชื่อร้านให้มันถูกกันเนี่ย กิตติยาพรเป็นไงทำงานเป็นไงอย่างบ้านคะ โด่งว่าไงโด่ง ถามว่า ถ้าบอกว่าไม่จะผิดไหม <laughs> สวัสดีพี่ฝ้ายว่าไงโด่งคะ Hi สวัสดีครับ นิกกี้ you know คิดถึงมากสบายชิวๆไหมชิวๆ หัวแดนหัวแดนคืออะไรหัวแดนอ่ะ In อะไรอะ Hobby still in Thailand? Yes, him stay here. <laughs> Maybe my husband come here, please.
I'm exercising.
นางจะออกไป exercise แล้วนะฮะวันนี้คิดถึงพี่ฝ้ายพิชยาดาคืออะไรหัวแดดพี่ฝ้ายน่ารัก มีใครคิดถึงบ้างบอกมาสิ สารภาพมาซะดีๆ Yeah, he shy. Different me. Yeah, I'm shy when I'm young, but now I like talking. I like to chat, chat, chat too much. <laughs> You want to go exercise?
I'm not video generation.
Him not video generation. Him said that.
Is.
He said that. He said. ข้างล่างคือสาคูใช่ไหมบ้าแล้วคัสตาร์ดบ้าอะไรจะเป็นสาคูพูดไปเค้ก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 ถูกๆ20 บาท Yes. You want to come in Thailand? You looking is Maggi steam? I see Maggi steam เค้กเป็นขนมปังเค้กนะฮะ Enjoy, baby.
Sleep after.
Why you sweet mouth? I buy big packets to back because cheaper buy small one, small one. That's 100 pieces.
Thank you so
Today I really lucky because I buy everything done.
Mm.
Sometimes don't have anything, <laughs> don't have oak, <laughs> don't have cracker for you. <laughs> Today have done, well done.
Sometimes they don't have. Goodbye.
ฟังไม่ออกนะฮะ กินเค้กนางจะออกไปแล้วแล้วพี่บอกว่าพี่ไปซื้อของได้ของมาครบ วันก่อนพี่ไปซื้อของบางทีโอ๊กก็หมดข้าวโอ๊กอ่ะนางกินข้าวโอ๊ตไง สาคูตรงไหนวะเค้กสาคูไงคัสตาร์ดคัสตาร์ดอยู่ดีก็อยากกิน <laughs> สาคูมันก็ต้องเป็นน้ำสิแกหาเรื่องคุยจริงๆ เดี๋ยววันไหนพี่จะ stream พี่จะบอกนะแจ๊คุณใจโด่งอยากออก stream เนี่ยจะหมดละให้ทั้งหมดก่อนเอาไว้นานมันแข็งด้วยขนมเค้กอะไปไหน <laughs> พาไปไหนกันคะ20 บาทจริงเหรอใช่20 บาท พี่เคยกินเค้กแพงสุดก็ ชิ้นละ70 บาทมั้ง70-80คืออร่อยจริงอะ แต่ว่าอย่างว่าแหละวัตถุดิบมันนะ อุ้ยวันนี้พี่มีอะไรจะพูดให้ฟังพี่อยากรู้แถวบ้านพวกเธออะหมูราคาเท่าไหร่วันนี้พี่ไปห้างแล้วพี่ก็ไปเจอคนรู้จักคนนึง เขาก็ขายอาหารตามสั่งนี่แหละ เขาบอกว่าหมูแพงมากหมูแพงมากคือจะกินหมูเนี่ยรู้สึกว่ากินเนื้อดีกว่าไหมอะไรเงี้ยคือแบบหมูจะเท่ากับเขาเรียกว่าหมูสามชั้นโลละเขาบอกว่าโลละ200ไหม จะเท่าเนื้อแล้วนะจริงไหมพี่อยากรู้อ่ะแถวบ้านหมูโลเท่าไหร่ เขาบอกว่าหมูขึ้น หมูแพงขึ้น ไม่ได้ออกนอกบ้านค่ะ <laughs> มีแต่แม่ใช่ไหม มีแต่ที่บ้านเป็นคนนะ หมูโลไล <laughs> หมูแพงเขาบอกหมูแพง หมูแพงก็กินไก่แทนแล้วกัน หมูบ้านผมโบละ120จริงดิ ทำไมอยู่เนี่ยเขาบอกว่าแมคโครหมูสามชั้นโลละ210 บาทหรืออะไรประมาณนี้แหละเขาว่านะ แสดงว่า หมูโลละ120แสดงว่ายังเป็นแบบ ยังเป็นหมูบ้านที่เขาเลี้ยงแล้วเขาก็ฆ่าเองไหมเลยแบบไม่แพงมากอะไรอย่างเงี้ย เค้กหมดแล้ว <laughs> กินจนหมดแล้ว <laughs> กินหมดแล้วฮะ กินหมดแล้วก็คุยต่อได้เห็นว่านะ อึบฝึ นั่งลงดีๆก่อนปวดขา ไหน เนื้อจริงโลละ280เนื้อวัวเหรอโลละ280เขาบอกว่าเนื้อเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย แกบอกว่าเนื้อวัวถูก ถ้าได้ซื้อเนื้อหมูมาทำ ซื้อเนื้อวัวมาทำดีกว่าพี่ว่า หมูแพงเขาบอกว่าหมูอ่ะส่งออก ไปนอกโลกหรือเปล่า <laughs> แล้วเวลาเราไม่มีหมูกินเราก็ต้องนำเข้าหมูจากประเทศเขาใช่ไหม <coughs> พี่ฝ้ายอยู่จังหวัดอะไรคะที่อยู่ชุมแพค่ะตอนนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล หมูแพงมาก ทำไงถึงจะได้กินหมูกรอบล่ะทีนี้ พี่อะไปร้านขาย ไม่ต้องแปลกใจนะคะไปร้านอาหารตามสั่งแล้วก็แบบว่าเฮ้ยทำไม อาหารประเภทหมูมันถึงเพิ่มขึ้น หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรราคาเพิ่มขึ้น เพราะหมูมันแพง วัตถุดิบแพง อาหารมันก็ต้องแพงขึ้นไปด้วย พี่คิดว่านะ เพราะว่ารู้สึกอาทิตย์ที่แล้วพี่ไปกินอาหารตามสั่งร้านหนึ่งก็เป็นร้านที่ถูกที่สุดอยู่แถวที่พี่อยู่นะก็ถูกแล้วแหละ ไม่มีแล้วแหละ อย่างต่ำก็ถูกสุดก็35 บาทใช่ไหมแต่ร้านนี้ยังขาย 30 บาทอยู่บางอย่างใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้แกก็บอกว่าหมูกรอบประเภทหมูกรอบนี่เพิ่มขึ้นมาก เพราะว่าหมูอ่ะเอาไปทอดหมูกรอบมันก็รีดเหลือนิดเดียวใช่ไหมล่ะ เอาไปทอดแล้วก็อะไรมันก็รีดน้ำมันออกมันก็จะเหลือชิ้นเล็กลง แต่หมูถ้าหมูสามชั้นถ้ามันต้มมันก็ดูใหญ่ใช่ไหมแต่นี่มันก็ดูเล็กลงอ่ะ บ้านผมขาย20โอ้ขนาดนั้นเลย กะทิของไทยจะเจ๊งแล้วพี่ <laughs> จะเจ๊งกะทิของไทยจะเจ๊งหรือจะเจ๋ง <laughs> จะเจ๊งแล้วพี่ฝ้าย พี่ฝ้ายทั้งดูน่ารักทั้งดู อะไรนะพูดจาน่ารักนะคะ พิชยาดา บ้านผมขายถูกนะขาย20 บาทอะ อาหารแพงมากต่อไปคงต้องกินข้าวกับน้ำปลา <laughs> น้ำปลารสน้ำปลายี่ห้อไหนอร่อย <laughs> พี่ได้ยินข่าวว่าน้ำปลายี่ห้ออะไรแมกกาเชลเหรอ แล้วก็มียี่ห้อเป่าฮือเป่าฮือก็แพงนะ น้ำปลาอะไรขวดละ40 บาท ก็ถือว่าแพงอยู่นะน้ำปลาขวดละ40นะ น้ำปลาที่พลรสนี่ก็เป็นน้ำปลาที่เข้ม เข้มปีเลย <laughs> เพิ่มไข่ดาวเป็น25สวัสดีค่ะแปม Channel แปมแปม จริงค่ะ อาหารแพงมาก <laughs> ซื้อน้ำปลามากินน้ำปลารสไหน ได้ยินว่าน้ำปลาแมกกาเชลเนี่ยติด top เลยที่คนชอบทานเหมือนกันทานกับข้าวเปล่านะ เพราะว่ามันจะมีความเค็มๆหวานๆคือมันน่าจะผสมมาแหละ ก็คือมันก็รสชาติไม่แบบเค็มโดดปี๊ดเหมือนที่พรสประมาณนั้น <laughs> พี่รู้สึกว่ามันรสชาติต่างกัน แล้วของแมกกาเชลมันก็จะมีแบบพวกอะไรที่แบบเป็นพวก น้ำปลาที่สำหรับพวกราด ปลาทอดที่แบบราดน้ำปลาอะไรประมาณอย่างเงี้ย แต่มันก็คนละแบบ แต่พี่คิดว่าแมกกาเชลนี่รู้สึกว่าจะขายดีเหมือนกันกินกับข้าวอะแต่พี่ก็ไม่กินข้าวกับ ไม่กิน สมัยพี่เรียนนะพี่ก็จะกินข้าวกับซอสอะไรฮะ ซอสถั่วเหลืองน่ะ เคยกินข้าวกับซอสถั่วเหลือง คือไม่มีตังค์กินข้าวหรือว่าขี้เกียจหรืออะไรก็หุงข้าวกินกับข้าวสวย กินกับซอสก็กินก็จะเค็มๆใช่ไหมโอ้โห เป็นอาหารคนจนสุดๆเลย พี่ก็เคยกินนะ ไม่ใช่ไม่เคยกินนะสมัยเรียนอ่ะเออ เดี๋ยวผมส่งให้ดู 20 บาทเป็นยังไงกะเพราหมูกรอบวุฒาต่อไป 20 บาทคงไม่มีแล้วล่ะนะ <laughs> ตอนนี้หมูแพง พี่ว่ามันจะแพงขึ้นเรื่อยๆ ตอนเนี้ย แพงขึ้นปานทอง <laughs> กินกับซอสพริกก็อร่อยนะ ซอสพริกอะไร ซอสพริกศรีราชาเหรอ ซอสพริกเนี่ยรู้สึกว่าถ้ากินกับทอดไข่เจียวจะอร่อย ทอดไข่เจียวกรอบๆทอดไข่เจียว กินกับซอสพริกศรีราชากับซอสมะเขือเทศแต่พี่เป็นคนชอบกินซอสมะเขือเทศมากกว่านะ ไข่เจียวกับซอสมะเขือเทศ น้ำตาที่ประลบเค็มมาก แค่บีบใส่ปากแค่บีบใส่ปาก <laughs> ใช่ใช่ใช่ ซอสมะเขือเทศ พี่ไม่เคยกินข้าวกับซอสมะเขือเทศอ่ะ ที่เคยกินก็จะมีซอสแม็กกี้ไหม มีแม็กกี้ มี อะไรฮะมีแม็กกี้ มีซอสถั่วเหลือง แล้วก็ฝาเขียวนะฝาเขียวมันซอสภูเขาทองไหมที่เคยกินนะกับข้าวเปล่า ก็ประมาณนั้นแหละส่วนมากอ่ะเด็กหอมันก็ทอดไข่หนูกินต้มยำกุ้งอะไรนะ กินข้าวกับซอสค่ะ <laughs> อาหารเด็กๆไงแม่ทอดไข่ให้ทอดไข่เจียวส่วนมากเด็กจะกินไข่เพราะไข่นะมันมีโปรตีนครบอยู่แล้ว ก็กินไข่ต้มก็ได้ไข่ทอดก็ได้ไข่เจียวก็ได้ ก็อย่าพยายามใส่น้ำมันให้มันเยอะก็แบบถ้าไม่อยากอ้วนก็อย่ากินน้ำมันเยอะเกินไปก็กินพอประมาณอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเด้ <coughs> กินข้าวกับซอสพูดแล้วก็หิวนะเนี่ย วันนี้พี่ก็จะไปซื้อโจ๊กให้แฟนพี่กิน ไม่ใช่โจ๊กมั้งข้าวต้ม พี่ก็อยากกินเหมือนกันนะข้าวต้ม ข้าวต้มมันเป็นอะไรที่กินแล้วลื่นคอดี แล้วก็ เขาเรียกไงก็เบาท้องดีแล้วก็ไม่ค่อยหนักท้องอ่ะ กินอะไรนะดาวไข่เจียวไข่ตุ๋นไข่ต้มมีหลากหลายมากมาย <laughs> มีไข่ดาวไข่เจียวไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นไข่ต้ม มาครบสูตรเลย ดาวเจียวตุ๋นต้มหนึ่งหนึ่งหมู <laughs> หุงต้มหุงต้มหุงต้ม อยาก stream อ่ะอยากฟังเพลงนะแต่พี่กลัวติดเหลืองเดี๋ยวพี่ติดเหลืองพี่เดสมอเร่เลยนะคะเนี่ย มีเพลงหนึ่งที่พี่ชอบ Saving Love อ่ะใน TikTok กำลังแบบฮิตมาก ที่มันเต้นอย่างเงี้ยตืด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 นั่นแหละก็คือเพลงของเขาด้วยแหละ ดู stream พี่ขึ้นอยู่หน้านี้นะ <laughs> นางโดงส่งมาให้แล้ว อันนี้คือโทรศัพท์สำรองพี่นะ
ที่ลาซาด้า
ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด หนูชอบข้าวต้ม ข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้มหรือโจ๊ก เดี๋ยวพี่จะโชว์ภาพให้ดู คิดไม่ออกอ่ะพี่ไม่ได้โชว์ภาพอะไรให้ดู <laughs> พี่ฝ้ายพี่ฝ้ายเรียกพี่ฝ้ายนะฮะพิชยาธิดาอะไรชื่อพิชยธิดาใช่ไหม อยากให้พี่เรียกว่างั้น อ้าวพี่ลืมไป ไอ้นี่ไม่มีคีย์บอร์ดไทยเพราะว่าแฟนพี่ก็ใช้ ใจเย็นใจเย็นเปิดไม่ได้ตอนนี้ ไลฟ์อยู่เปิดไม่ได้เธอ ทำไมเหลือแค่2 คน4 คน2 คน3 คน4 คน มีแต่คนวาร์ปมาพี่กินข้าวยังไม่กินพี่กินแค่ คัสตาร์ดเค้กหมดไปเมื่อกี้เลยอ่ะ หมดไปเมื่อกี้เนี่ย ดูบัญชีธนาคารพี่มีเยอะจัด เยอะมาก กรุงไทยตอนนี้พี่เปลี่ยนมาใช้บัญชีกรุงเทพในการรับตังค์ของ YouTube นะ เพราะว่าถ้าใครทำ YouTube แนะนำให้เปลี่ยนเป็นกรุงเทพเพราะว่าเรทจะดีกว่าพี่เคยใช้กสิกรแล้วมันเรทน้อยมากเหลือประมาณ28 ดอลลาร์เองโอ้โหน้อยมากๆแต่ถ้าเรทดีเนี่ยแนะนำเป็นกรุงเทพเรทจะดีที่สุดเลยแล้วก็มี กรุงไทยกรุงไทยนี้ไม่มีอะไรนอกจากหนี้ <laughs> หนี้สินในการกู้กยศโอ้พี่เปลี่ยนใหม่แล้วพี่ลืมว่าพี่เปลี่ยนนามสกุลใหม่ อันนี้น่าจะเปลี่ยนนามสกุลใหม่แล้ว แล้วก็มีของกรุงเทพกรุงเทพก็เพิ่งไปเปิดใหม่ก็เป็นนามสกุลใหม่เหมือนกันนะฮะ ก็เป็นบัญชีที่เก็บตังค์นิดๆหน่อยๆไปค้างบัญชีไปเพราะว่าธนาคารกรุงเทพน่ะมันมีข้างหลังบอกว่าเนี่ยข้างหลัง ธนาคารจะเก็บค่ารักษาบัญชีเดือนละ50 บาทในกรณีที่บัญชีสะสมมียอดต่ำกว่า 2,000 บาทไม่มีการเคลื่อนไหวต่อเนื่องกัน1 ปีก็คือถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวไม่เอาเงินเข้าเงินออก เขาเรียกว่าทุกๆเดือนอ่ะเราต้องมีเข้าออกสักครั้งสองครั้งไงมันคือการเคลื่อนไหวบัญชีถ้าไม่มีเลยแบบเอาเงินค้างไว้ก็ค้างไว้อย่างนั้นอ่ะ มันก็จะคิดเรา เดือนละ50 บาทไปมาหมดบัญชีจ้อย <laughs> อันนี้จริงๆคัสตาร์ดเค้กสาคูน้ำกะทิ จะไปเที่ยวแล้วไปเที่ยวไหนไปเที่ยวไหน บัญชีนี้ก็เป็นบัญชีที่พี่โหเดินเงินไม่ใช่เป็นล้านแล้วเหรอเนี่ย แต่ก่อนอะพี่เคยทำธุรกิจอะไรอย่างหนึ่งก็โดนโกงไปพี่เดินโกงมาเยอะมากจนแบบ พี่อะเปิดช่องอีกช่องหนึ่งนะชื่อช่องว่า Life of Fai นะแต่ว่าพี่ยังไม่อัปเดตอะไรลงไปเลยพี่กำลังคิดอยู่ว่าพี่จะเปิดคอนเทนต์ไงพี่จะเปิดการแนะนำจะตัวยังไงดีจะเล่าเรื่องประสบการณ์พี่จะเอาไปลงช่องนั้นด้วย คิดว่านะจะเอาลงช่องนั้นด้วยกำลังคิดว่าจะแยก episode กันไหมหรือยังไงดี คิดก่อนขอคิดก่อนนะแต่จะแยกตัวนั้นเป็นแบบไลฟ์สไตล์ของพี่เลยว่าพูดประสบการณ์นั่นนี่มันเล่าเรื่อง story ถ้าใครชอบฟังอะนะ อันนี้ก็ TMB TMB ออฟรีนี่ดีอย่างหนึ่งคือ โอนจ่ายฝากเงินตู้ไหนข้ามเขตก็ได้ไม่มีเสียค่าธรรมเนียมนี่คือดีดีดีอยู่ พี่มีทั้งหมดกี่บัญชี1 2 3 4พี่มี4บัญชี ไม่ใช่มี4บัญชีหรอกมันมีบัญชีหนึ่งที่ยังไม่มีเล่มก็คือออมสิน <laughs> ออมสินพี่อ่ะเพิ่งไปทำมาเพราะพี่เพิ่งไปกู้ตังมาเหมือนกัน เป็นหนี้นั่นเนี่ยเป็นหนี้นั่นเนี่ยไม่ได้รวยนะหนี้เยอะมาก เรียนจบมาพร้อมหนี้สินนั่นไหมกยศทั้งนั้นแหละพี่อ่ะ สงกรานต์นี้พี่ไปเล่นไหนโอ้สงกรานต์ไหนคะเขาไม่มีแล้วสงกรานต์นะเขาหยุดแล้วเขา cancel ไปแล้วแหละ <laughs> หมดตัวผมมี100,000โอ้ยขี้โม้มากเลยไป100,000เนี่ย แสนสาหัสใช่ไหม FC วันวิสา วันวิสา นุกูลพักคือใครอ่ะ เธอคือใครคือใคร ไหนมีอะไรจะถามอีกไหมคะเดี๋ยวพี่จะปิดไลฟ์แล้วเดี๋ยวพี่จะออกไปตลาด อยากพาไปเดินตลาดนะแต่เน็ตโทรศัพท์พี่มีเน็ตเลย พี่ใช้เน็ตในเครื่องนี้แล้วไงเครื่องเนี้ยเพราะพี่เอาใส่ไอ้แฟนพี่ สอนหนังสือ นางต้องใช้เน็ตที่ดีดีเกินไป โอเค ยังไงก็ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์พี่คิดว่า100,000 sub เดี๋ยวพี่จะแจกของให้กับ FC ที่ติดตามพี่ข้อชอบมาดูในไลฟ์พี่บ่อยๆพี่ก็จะจำได้โอเค ร้อนมากอะ พี่จะไปตัดผมอยู่ พี่จะไปเล็มผมออกอยู่ผมพี่มันยาวมาก Bye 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 bye. Are you working from home now? Sometimes I go back to help mom in the shop, at the shop, yeah, because sometimes she busy.
And maybe I go help mom to two time, three time. If she want, I go, I think. But at home, I always do is, yes, video, but I don't have vlog. I don't have video anymore because I don't have spare for video. Scotland. You stay in Scott. You stay at home, your country. Oh, my husband, my hobby talk me about him want to go back to 2 more months ago, but I must to take him to do visa next week. I think next week. I think next week he want to make a visa from yes, yeah, pass why is a white visa, but can stay 2 more months, I think. And after that, he want to go back to Australia, I think, because government can help and not want to buy some, not want to pay about 3,000 US dollar to quarantine. I think quarantine in Australia, him talk a lot money, so much, I think. But not easy when you come to Thailand too, I think. You must to pay to quarantine, I'm not sure, 100,000 US dollar. It's so expensive, I think. When you have family, when you have a children at Thailand, how you do? How you come back? ไม่ต้องตัดผมค่ะ ยาวสวยๆ ไม่พี่ว่าจะเป็นเล็มเป็นเล็มออก เป็นเล็มไอ้ที่แตกปลายออกแล้วก็ทำเป็นทรงตัววีอย่างเงี้ยทำเป็นวีพี่ชอบหางวีวีอ่ะ Yes, I could get back home when I have Sometimes I think if him go back, maybe I miss him too. But sometimes together too much, maybe talking, <laughs> talking, talking. Sometimes talking not correct, I think. Out of word and hundred คำใหญ่นะเจ๊ว่า <laughs> คำใหญ่อะจนสวดนะละ <laughs> ทำไมอ่ะ กินเคบับกาบับเคบับคาระเคบับอย่าเคบับใหญ่มากใหญ่เวอร์วังอลังการอ่ะเออ กี่โมงแล้วครับแต่พี่ก็จะไปแล้วพี่จะไปแล้วพี่จะไปแล้วโอ้ยเฉลิมชัยมาช้า เดี๋ยวนี้เฉลิมชัยไม่เล่น Free Fire แล้วเฉลิมชัยติดสาวแน่เลยพี่ดูนะเนี่ย ฟังไม่ออกเลยค่ะ โคตรใหญ่อะเจ๊เออ กินจนสวดอะ <laughs> พี่ไม่มีวิดีโอ spare แล้ว เดี๋ยวพี่จะพยายามจะมาไลฟ์คุยกันพูดกันทุกวันอาทิตย์แล้วกันนะ จะพยายามนะ ทุกวันอาทิตย์นะ พวกเธอ ทุกวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับพี่ Fai ปรมาจารย์ว่าไงปรมาจารย์บายบายไม่เล่นแล้วเบื่อโปรโอ้วันนี้พี่ก็เจอโปรค่ะเธอ โปรยิงสามนัดแตกเออยิงสามนัดขึ้นแดงตึกตึกแล้วก็มีคนไปดูเยอะมากอะประมาณ 20 คนแล้วมันอยู่ดีมันก็หลุดออก เพื่อนมันก็มารับพี่เล่นแบบคู่ไปอะนะทำไมต้องเจอโปรด้วยทำไมโปรไม่จัดการอะเออบางทีมันก็ไม่น่าเล่นจริงๆอะเกมถ้ามันมีโปรอะเออ มาบ่อยๆนะคะ คิดถึง โอเคไปแล้วนะคะ Does husband teaching English? Yeah, him still teaching English with a China, but new contact him about him talk me about him must to go back China after 10 July, because if you can't go China in July next year, yeah, if him can't go back, I mean finish contact. And when him if him want to go inside the China, he must to make a visa business to go. If go to China already can change a visa for teaching. Him have contact, him sign contact already from China. That's how teaching why English? Him can't. Him talk me about him can't teaching me English well. Him always annoy me too about English because I not good English. I know I not good English because I'm Thai. Sometimes my brain is not bright too much, not smart too much. Sometimes I เขาเรียกว่าอะไร I try to learn a little bit, a little bit. Sometimes I forgot, sometimes I remember. Yeah. ฟังบ่ออก <laughs> มาหัดเล่น PUBG พี่เล่นไม่เป็นหรอก PUBG อะเธอ You think I not good English really? I talk real Scott man. Oh, sometimes I see Richard <laughs> comment my video too when have a English sub too, but I don't have people to help me. I must to do by myself. But if you want, I put translate for English because I must use laptop. Now my husband <laughs> he take my laptop already. พี่ Fai วันนี้จะไม่ดึกดักอะไรคือดึกดักดึกดักไปแล้วโอ๊ย Bye bye Scott man. I want to go. I want to left already. Bye bye. Next time I try to every Sunday. I think I hope I try to do. ขี้เกียจออกกำลังกายพี่ก็ขี้เกียจเหมือนกันนะฮะ Yes, translation in your video are good. โอ้ยเนาะภาษาอังกฤษคอยฟังบ่ออก <laughs> ไปแล้วไปแล้ว bye.
รักนะทุกคนไปแล้วเนอะไปแล้วพรุ่งวันอาทิตย์หน้าอยากจะค่อยนั้นมาใหม่ โอเค fun with husband. <laughs> I very funny girl. I think I very fun girl, but him very look straight. I think I want to try him laughing or so, but him not generation for video. Him shy. Him not come to my channel much because him talk about not my gen, because different gen, because I'm gen for video. I think my gen is grow up with computer, I think, but him gen like to listen radio or something. Yes. <laughs> โอเคไปแล้ว bye bye. See you, see you, see you next week. <laughs> เล่นเป็นแบบ โอ้โห ฮะ Robbie, I am 53, same your hobby. No, my husband is 56. Him 56. 56 56 เรื่องกินเรื่องอะไรห้ามแค่เกียรตินะฮะ ไปแล้วบาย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 ไปก่อนแล้วนะ